ข้าน้อยคิดว่า เจ้าควรจะคิดไว้ตั้งแต่ตอนนี้ ว่าจะให้ใครขึ้นมาปกครองบ้านเมืองแทน ระหว่างคุณเคน หรือคุณรพิน
คนที่เหมาะสมจริงๆน่าจะเป็นรพิน
เอาไอ้เคน
เฮ้ย พวกแกไป เป็นแก
ท่านนายพลจะทำอะไรครับ ฉันไปช่วยมินเธอไป
เสียงแคนละสองริมฝั่งโขงเสียงนั้นเชื่อมโยงให้เรารักกัน เสียงแคนคือเสียงสวรรค์